มาตรากอกา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนมาตรากอกา มาตรากอกาคือ คำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด เช่น มะละกอ มะระ ชะนี ปูนา ไข่ไก่ ตัวอย่างการแจกรูปสะกดคำมาตรากอกา ปู สะกดว่า ปอ อู ปู ยา สะกดว่า ยอ อา ยา สี สะกดว่า สอ อี สี แพ สะกดว่า พอ แอ แพ สรุปแล้วมาตรากอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะจ๊ะเด็กๆ